สวัสดีค่ะ น้องๆ ก็กลับมาพบกับพี่มุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะ พี่มุกมีคำศัพท์เกี่ยวกับการสั่งอาหาร Delivery นะคะ ที่คนจีนเขาจะเรียกว่า 外卖 นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าสังเกตดูหลายๆ คนใช่ไหมคะ ในช่วงยุคโควิดด้วยก็ตามเนาะก็ส่วนใหญ่จะสั่งอาหาร Delivery กัน เรามาดูกันซิว่าคำศัพท์ไหนบ้างที่เราควรจะรู้นะคะ ถ้าสังเกตดูนะคะคำศัพท์บางตัวพี่มุกจะมีดาวตัวสีแดงไว้ให้นะคะ อันนี้ก็คือสามารถที่จะเอาไปใช้ในการเรียนในห้องเรียนได้เลย หรือว่าจะเจอในการสอบวัดระดับด้วยนะคะ ตัวนี้ โอเค เอามาดูอันแรกกันนะคะ การสั่งอาหาร Delivery เราจะเรียกว่า 点外卖点外卖 ก็คือการสั่งอาหาร Delivery อันที่สองก็คือค่าส่งก็คือ 配送费配送费 อันที่สามนะคะ พนักงานส่งอาหาร 外卖小哥外卖小哥 พนักงานส่งอาหาร อันที่สี่ช่วงเวลาเร่งด่วน高峰时间高峰时间 ช่วงเวลาเร่งด่วน อันที่ห้าพื้นที่ให้บริการ配送范围配送范围 พื้นที่ให้บริการ อันที่หกลดราคา打折打折 ลดราคา อันที่เจ็ดรายการสั่งซื้อ 订单订单 รายการสั่งซื้อ ต่อมาค่ะ อันที่แปดจัดส่งฟรี免费配送免费配送 จัดส่งฟรี ต่อมาอันที่เก้าค่ะ เวลาจัดส่ง配送时间配送时间 เวลาจัดส่ง อันที่10ราคาพิเศษ特价特价 ต่อมาอันที่11ราคาขั้นต่ำในการส่ง起送价起送价 ราคาขั้นต่ำในการส่ง ต่อมาอันที่12ค่ะ โปรโมชั่น优惠优惠 โปรโมชั่น ต่อมาอันที่13การรีวิวผิงเจียผิงเจีย รีวิว อันที่14คอมเมนต์ผิงรุ่นผิงรุ่น ก็คือคอมเมนต์นี่เอง อันสุดท้ายส่วนลด เจ๋อโข เจ๋อโข ก็คือส่วนลดนี่เอง หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย